สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำมาบอก อ่าเมนู อ่าไทยๆ อ่าง่ายๆนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ว่าในคลิปที่ผ่านๆมานั้น ส่วนมากจะเน้นไปในทาง เมนูคล้ายๆฝรั่งนะครับอ่า แต่มาวันนี้มาคลิปนี้ลุงหม่องจะมาแนะนำเมนูไทยๆเราง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นเมนูชานะครับที่ดื่มแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับ นั่นก็คือเมนู ชาน้ำผึ้งมะนาวนะครับซึ่งก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นที่นิยมที่ร้านลุงหม่องลูกค้านิยมสั่งกันนะครับซึ่งก็มีส่วนผสม ไม่กี่อย่างครับมีน้ำชา มีน้ำผึ้งแล้วก็มีมะนาวนะครับ อ่าซึ่งเมนูนี้ เป็นเมนูง่ายๆนะครับถ้าหากเราชงดื่มเองเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ มีแต่น้ำผึ้งมะนาวแล้วก็น้ำชาแต่ถ้าเราทำขายมันจะต้องมีหวานหน่อยนึงก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มลงไปนะครับซึ่งกรรมวิธีและการอ่าส่วนผสม การชง จะเป็นยังไงนั้น เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชม ตามลุงหม่องเลยครับลุงหม่องจะทำให้ดูเชิญเลยครับ เช่นเคยครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงเหมือนทุกทีนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาเทเนี่ยนะครับ น้ำผึ้งนะครับ อยู่ที่ว่าสามสิบมิลลิลิตรนะครับน้ำผึ้งสามสิบมิลลิลิตรเทลงไป ครับ เทลงไปในแก้วนะครับ อ่า สามสิบมิลลิลิตร หลังจากนั้น เราก็จะมาบีบมะนาวนะครับนี่นะครับมะนาวลูกหนึ่งนะเนี่ยลุงหม่องได้หั่นไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยหลังจากเราเทน้ำผึ้งลงไปแล้วเราก็จะบีบมะนาวตามลงไป หนึ่งลูกนะครับ ตามลงไป ครับ มะนาว ตามลงไป หลังจากบีบมะนาวเสร็จแล้วแล้ว เราก็มาคนน้ำผึ้งกับมะนาวให้เข้ากันนะครับ คนให้มันเข้ากัน ครับ เมื่อน้ำผึ้งกับมะนาวเข้ากันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำชานะครับ เติมน้ำชาเทลงไป ครับลงไปให้ได้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ นะ หลังจากเราคนน้ำผึ้งกับมะนาวน้ำมะนาวเข้ากันแล้วเราก็เติมน้ำชาลงไป ให้น้ำชาใส่เติมน้ำชาลงไปให้ไม่ได้ดูย่ายให้มาอยู่ที่ได้ระดับหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ครับ ก่อนอื่นนะครับลุงหม่องขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆท่านผู้ชมเลยนะครับว่าชาน้ำผึ้งมะนาวนี่ถ้าหากเราชงดื่มเองนะครับ ถ้าหากเราชงดื่มเองนะครับเราก็จะใส่แต่น้ำผึ้ง มะนาวและก็น้ำชานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราชงขายมันจะไม่หวานพอลูกค้าไม่ค่อยชอบ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปอย่างนี้ครับ คน ให้น้ำตาลทรายละลาย นะครับ ถ้าดื่มเองไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราทำขายจะต้องมีหวานนำก็ต้องใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำแข็งนะครับ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เท น้ำชาที่เราคนไว้แล้ว เทลงไป ครับ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา เสียบหลอด เรียบร้อยครับชาน้ำผึ้งมะนาวพร้อมเสิร์ฟครับโอเคนะ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ดูได้ชมผ่านไปแล้วนะครับเมนู ชาน้ำผึ้งมะนาวนะครับอย่างที่ลุงหม่องได้บอกไว้แล้วว่าเป็นเมนูที่ว่าดีต่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำชาเป็นน้ำผึ้งมะนาวซึ่งก็ล้วนแต่มีประโยชน์นะครับ เป็นส่วนผสม มีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ หลายอย่างด้วยกันนะครับ หากดื่มแล้วก็เป็นประโยชน์แต่ร่างกาย แต่ว่าจะต้องเป็นเมนู ไม่ใส่น้ำแข็งนะครับ ถึงจะมีประโยชน์มากนะครับแต่ถ้าหากว่าเราใส่น้ำแข็งไปแล้วมันก็อาจจะเจือจางลงไปนะครับ อ่าก็หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมคงจะเข้าใจในกรรมวิธีและส่วนผสมที่ลุงหม่องได้บอกได้แนะนำไปนะครับ เอาไปชงดื่มก็ดีเอาไปชงขายก็ได้นะครับ อ่า เป็นเมนูง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์ ครับ อ่าเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็เชิญเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามกันต่อไปนะครับคงจะเป็นคลิปว่า เมนูไทยๆแล้วนี่แหละครับ เพราะว่าเมนูฝรั่งก็ผ่านไปหมดละเพราะฉะนั้นจะเป็นคลิปอะไรนะก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ